ก็มีสมาชิกถามกันมาเยอะว่าผมมีสอนซ่อมพวก SSD hard disk ที่ ประมาณว่าภาคจ่ายไฟมันไหม้หรือว่า C short หรือว่าอะไรประมาณว่าชุดจ่ายไฟไม่จ่ายไฟแบบนี้นะ ในเคสเนี่ย มัน มีรอยไหม้ครับบริเวณชุดจ่ายไฟ DC to DC converter ของ ตัว SSD hard disk นะครับทั้ง 3 ชุด ซึ่ง SSD เนี่ย มันจะมีไฟเลี้ยงอยู่ 3 ชุดก็คือ 1.2 โวลต์ 1.8 และ 3.3 ซึ่งเราไม่รู้ว่า L หรือคอยตัวไหนเป็นไฟอะไร อันนี้สำคัญเพราะมันไหม้ไปเลยครับ นี่ผมยกตัว IC ที่คุมการจ่ายไฟเนี่ยหรือว่า IC DC to DC converter เนี่ยยกทิ้งไปเลยครับ แต่ว่า SSD เนี่ยน่าจะยังไม่เสีย เพียงแต่ว่าเราต้องแปลงโมดูลใส่เข้าไปนะครับ โมดูล DC to DC converter คือคล้ายๆกับวงจรแปลงไฟแบบจิ๋วประมาณนั้นนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปจาก Shopee ก็ได้นะครับ เราก็มาปรับแรงดันก่อนแล้วก็จ่ายไฟ 3 ส่วนนี้ก็คือ 1.2 1.8 แล้วก็ 3.3 ที่สำคัญคือ เราไม่รู้ว่าอันไหนคือ 3.3 อันไหนคือ 1.8 1.2 แล้วมันจะมีวิธีเดาอีกทีนะครับว่าเดายังไงอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาปรับโมดูลกันดีกว่าว่า โอเค การทำงานของโมดูลเป็นยังไงนะครับ มันก็มีไฟ in บวก in ลบนะครับ แล้วก็เอาลบเอาบวกเนี่ยแล้วก็ต่อให้ตรงแล้วกันนะครับ ไฟ input ก็ประมาณ 5 โวลต์ 10 โวลต์แล้วแต่นะครับ แต่ว่าในฮาร์ดดิสก์ก็ประมาณ 5 โวลต์ เราป้อน input 5 แล้วก็เราก็มาปรับแรงดันให้เป็น 1.2 1.8 แล้วก็ 3.3 มันจะมี variable หรือว่า ปรับค่าได้ให้ปรับนะครับ เราก็จ่ายไฟจาก power supply นะครับ ใช้ปากคีบนะครับ สายสีแดงคีบไปที่ตรงตำแหน่งของ in บวกนะครับ อย่าไปคีบ out นะครับ คีบ in นะครับ ด้าน in บวกนะครับ ด้านขั้วบวก ขั้วลบเนี่ยมันจะต่อถึงกัน เพราะฉะนั้น in กับ out เนี่ย ตรง ground เนี่ยมันต่ออันเดียวก็ได้นะครับ ต่อจุดเดียวก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมคีบลบเข้าไป ตรงนี้นะครับ ตรง in ลบนะครับ ก็คือเอาจ่ายไฟ 5 โวลต์เข้าไป แล้วก็เอามิเตอร์เนี่ยมาวัดแรงดันไฟเพิ่มมอนิเตอร์ไว้ว่าเราปรับไฟไปเท่าไหร่แล้วประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ output มันวัดได้ที่ 5 โวลต์ V in ที่จ่ายไฟเข้าไปก็ 5 โวลต์เหมือนกันเอาเท่ากัน เดี๋ยวเราต้องปรับก่อนนะครับ เพราะเขาตั้งเอาไว้ประมาณนี้นะครับ เราก็ จับ ground ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หมุนตรง variable เนี่ยเอาไขควงหมุนนะครับ หมุนไปเรื่อยๆ จนมันได้แรงดันเท่าที่ต้องการนะครับ อย่างตัวอย่างผมจะปรับเป็น 1.8 โวลต์อย่างเงี้ย พอเราปรับได้สักประมาณ ใกล้เคียงกัน 1.8 โวลต์เนี่ยก็จดเอาไว้หรือบันทึกเอาไว้หรือว่าเอา marker ก็ได้เขียนตรงตำแหน่ง L หรือคอยไว้ว่าเราปรับไว้ที่ 1.8 แบบนี้ครับ อันนี้ตัวอย่างผมจะปรับลงให้ดูนะ ปรับลงเป็นสัก 1.2 โวลต์ถึง 1.3 โวลต์โดยประมาณ เพราะว่าไฟชุดแรกที่ต้องจ่ายให้กับ SSD ก็ 1.2 ใช่ไหมครับ มี 1.2 1.8 3.3 แล้วก็เตรียมไว้ 3 ชุด อันนี้ก็ปรับไป 1.3 อ่ะแล้วก็เขียนว่า 1.2 โวลต์แล้วกันอ่ะใกล้เคียงนะครับ เอาโมดูลเนี้ยไปแปลงใส่นะครับ แต่ว่ามัน input ไฟ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ output ออกมาเป็น 1.2 นะครับ ตรงเอาบวกนะครับ ก็ไปจำค่าตำแหน่ง L หรือคอย ของ SSD hard disk นะครับ ส่วน ground เนี่ย ใช้เส้นเดียวก็ได้นะครับ ก็คือ ground ตำแหน่ง Input นะครับ ตรง Output ก็อยู่ตรงตำแหน่งคอยนี้ ตรง Input อยู่อีกฝั่งนะครับ อยู่อีกด้านนี้นะครับ อันนี้เป็น Input ลบบวกก็ต่อให้ตรงนะครับ ลบก็คือ ground ส่วนด้าน Input บวกก็ใส่ไฟ 5 โวลต์เข้าไปนะครับอันนี้ SSD ของเรานะครับ จุดนี้เป็นจุด ที่มันเสียอยู่นะครับ ไฟไม่จ่ายทำให้ detect SSD ไม่เจอไม่มีไฟ 3 ชุดนี้นะครับ โอเค เราวัดตัวนี้ก่อนว่าตัวไหนเป็น ground นะครับวัดค่าไดโอดดูว่ามันช็อตหรือเปล่าเทียบ ground นะครับ ตัวนี้เป็น C filter นะครับ ด้านนี้เป็นด้านบวกนะครับ ค่าไดโอดสูง 1 โวลต์แล้วก็ด้านนี้เป็น 0.000 โวลต์เนี่ยเป็น ground ครับแสดงว่า ground อยู่ด้านซีกขวานะครับ แล้วก็ไฟอยู่ด้านซีกซ้าย เราบัดกรีเข้าไปตรงตำแหน่ง C 3 ตัวนี้ก็ได้นะครับ แทนที่จะบัดกรีเข้าไปที่คอยหรือ L มันบัดกรียากก็ บัดกรีเข้า C นี่แหละครับ 3 จุดนี้นะครับ ก็ ต้องดูก่อนว่าไอ้3จุดเนี้ยอันไหนเป็น 3 โวลต์ 1.8 แล้วก็ 1.2 วิธีการเดานะครับ 3.3 มันจะมี R fuse หรือว่าเป็น R fuse 0 โอห์มอยู่เห็นไหมครับ เพราะว่าแรงดันไฟมันเยอะ น่าจะประมาณ 3.3 โวลต์ถึงมีฟิวส์กั้น อันนี้เดาไว้ก่อนนะครับ แต่วิธีพิสูจน์ว่าอันเนี้ยมันเป็นไฟชุดไหนแน่ ใช้แรงดันน้อยๆแทงไฟเข้าไปดูทดสอบได้ เช่นใช้แรงดันประมาณสัก 1.2 โวลต์ 1.2 โวลต์จ่ายไฟเข้าไป อันไหนที่มัน ไม่กินกระแสเลยแสดงว่าเป็นไฟชุดนั้นนะครับ ถ้าปรับขึ้นแล้วสูงๆปรับสูงๆก็ประมาณสัก 3.3 เนี่ยปรับแล้วมันสูงแล้วมันกินกระแสเยอะๆแสดงว่ามันไม่ใช่ไฟของมันแหละ อย่างตัวเนี้ยถ้าเราสงสัยว่าเป็น 1.2 หรือเปล่าไม่แน่ใจแทงไฟ 1.2 เห็นไหมครับมันกินกระแสแค่ 0.004 แอมป์นิดเดียวแสดงว่า มันก็อาจจะเป็น 3.3 ก็ได้ 1.8 ก็ได้ อันนี้ยังไม่รู้ครับ เราต้องแอบเอาไฟขึ้นครับ 1.35 โวลต์กระแสก็ไม่เท่าไหร่ไม่เยอะ 1.5 โวลต์กระแสยังทนได้อยู่ กระแสยังไม่เยอะนะครับ ลองปรับเป็นสัก 1.8 โวลต์กระแสสูงละ 0.02 แอมป์ละ น่าจะไม่ใช่ละ กระแสเยอะไป ลองปรับเป็น 3.3 ดูถ้ากระแสแอมป์กว่า 2 แอมป์เห็นไหมครับ มันกำลังจะพังนะครับ ตอนนี้แสดงว่าไฟมันเกินครับ แสดงว่าชุดนี้ไม่ใช่ไฟ 3.3 แน่นอน เพราะแอบเอาไฟขึ้นสัก 3.3 แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียว ผมเอา 1.8 มันกินกระแสสูงอยู่ว่า 1.2 กระแสน้อยแล้ว แสดงว่าอันนี้เป็นไฟ 1.2 อันนี้ให้เดาไว้ก่อน ไม่ใช่ 3.3 แน่นอน ถ้าไม่ใช่ 1.2 ก็ต้องเป็น 1.8 ถูกไหมครับ แต่เราเดาได้ ทีนี้เราก็เหลือ 2 อันละ อันเนี้ยเราก็จ่ายไฟเข้าตรงนี้เห็นไหมกระแสน้อยเหมือนกัน 1.2 ซึ่งอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ แต่ดูสังเกตกระแสนะ แทงเข้าจุดเนี้ยกระแสมันน้อยกว่านะครับ 0.006 แอมป์ อันเนี้ย 0.003 แอมป์เห็นไหมกระแสมันน้อยกว่าแสดงว่าน่าจะปรับได้ถึง 1.8 ถึงกระแสถึงจะเยอะขึ้นมาแสดงว่าตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็น 1.8 อันนี้ให้เดาไว้ก่อนนะนี่เดาแบบมีหลักการนะอันนี้คือการแทงไฟอ่ะเราจะรู้ทันทีว่าชุดนี้ไม่ใช่ 3.3 หรอกเพราะว่ามันกินกระแสสูงมากตั้ง 2 แอมป์นะครับตอนที่จ่ายไฟ 3.3 มันเกินครับเราก็เอาสัก 1.2 เนี่ยตัวนี้เราก็ตีว่า 1.2 ตรงกลางเป็น 1.8 แล้วก็ ตรงท้ายสุดเนี่ยด้านขวาสุดเป็น 3.3 เพราะมันมี R field กั้นเห็นไหมครับมี0โอห์มอยู่เห็นไหมครับเลข0มองเห็นนะ แสดงว่าแรงดันมันเยอะนะครับเอางี้เราก็มาพิสูจน์ครับพิสูจน์ตรงนี้ก่อนเอา แรงดันแทงเข้าไปสัก 1.5 อ่ะกินกระแสไหมไม่กินเพิ่มเป็น 1.8 กินไหมไม่กิน กินนิดเดียวครับ 0.01 แอมป์ไม่เยอะ พอเพิ่มเป็น 3.3 ก็ 0.01 แอมป์เห็นไหมครับไม่เยอะไม่ได้กระแสสูงเวอร์อะไรแสดงว่าไฟของมันเลยครับอันนี้ครับ อันนี้คือไฟ 3.3 ชัวร์ 100% ครับเพราะฉะนั้นเรา mark ไว้ได้เลยว่าด้านขวาสุดคือไฟ 3.3 ตรงกลางนี่คือ 1.2 กับ 1.8 อันเนี้ย ต้องมาเดาอีกที การเดาให้ชัวร์อีกนะ คือใช้ไฟ 1.8 หรือ 3.3 แทง ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เอา 3.3 แทงกระแสมันจะเยอะแวบขึ้นมาแป๊บหนึ่ง อ่ะอันนี้เอา 1.8 จ่ายเอา 1.8 จ่าย2อันเลยระหว่าง 1.8 กับ 1.2 อ่ะเราไม่แน่ใจเอา 1.8 แทงเลยเห็นไหมกินกระแส 0.003 แอมป์ อันนี้น้อยนะ 0.003 นะ อันนี้กระแสเท่าไหร่ 0.02 เยอะกว่าเห็นไหมครับ 0.02 0.03 เยอะกว่าแสดงว่ามันเยอะแสดงว่าไฟมันเกิน แสดงว่าอันนี้เป็น 1.2 อันซ้ายมือเนี่ยเป็น 1.2 ชัวร์ครับ อันกลางเป็น 1.8 ชัวร์เพราะเอา 1.8 แทงไฟเข้าไปเห็นไหมเป็นการเทียบ 2 อันนี้ทำให้เรารู้ทันทีว่า3คอยคือเรียงลำดับคือ 1.2 1.8 แล้วก็ 3.3 ตามลำดับแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นเราก็จ่ายไฟจากโมดูลของเราเข้าไปได้ละแค่นี้มันก็ใช้ได้แล้วครับที่สำคัญก็คือเราจะต้องจ่ายไฟ V in V in อยู่ตรงไหนครับคอยขั้นกลางด้วยวงจรพวก IC MOSFET แล้วก็เป็น C ไฟสูงจำได้ใช่ไหมครับที่ผมเคยสอนเพราะฉะนั้นไฟสูงอยู่ตรงนี้นะครับ3จุดนี้ตรงนี้เป็น ground ครับเพราะฉะนั้นก็บัดกรีชุด5โวลต์เข้าไปตรงแหน่ง3จุดที่เราขูดเอาไว้นี้นะครับผมคัตเตอร์ขูดเอาไว้เพื่อที่จะบัดกรีเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟต่ำเข้าไปที่ตรงแหน่ง C ตรงนี้3จุดนี้นะครับตำแหน่งไฟสูงก็ C ตรงนู้นหรือว่าจุดที่เราขูดลายปิ้นเอาไว้ก็ได้นะครับจ่าย5โวลต์ไฟสูงเข้าไปประกบเข้าไปกับตัวบล็อกเลยครับ แล้วก็ยึดกาวเอาไว้แล้วก็โยงสายไฟครับคราวนี้ครับ กราวเชื่อมกับกราวให้หมดนะครับส่วนไฟเนี่ย ก็แยกกันนะครับไฟ 1.2 ก็จ่าย 1.2 ไฟ 1.8 ก็จ่าย 1.8 3.3 ก็จ่ายให้ตรงครับเอา marker มาเขียนไว้นะครับสังเกตนะผมเขียนเอาไว้ อันนี้ผมใส่ในบล็อกแล้วนะผมเอา marker เขียนไว้ว่าบนสุดเนี่ยเป็น 1.8 ตรงกลางจะเป็น 1.2 นะครับแล้วก็ ท้ายสุดขวาล่างเนี่ยตรง โมดูลนะคือ 3.3 นะครับ ทีนี้ผมบัดกรีไฟสูงหรือจุดจ่ายไฟสูงสายไฟสีแดงนะครับที่มันมัดรวมกันนะครับ จ่ายไฟสูงเข้าไปก่อน 5 โวลต์นะครับมันรวมกันอยู่แล้วครับก็บัดกรีสายสีแดงเข้าไปตำแหน่งของ V in ที่เราวัดได้ 5 โวลต์หรือว่าตำแหน่งที่มันเป็นไฟ 5 โวลต์เราดูได้ครับมันดูง่ายๆครับไม่ยากครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่จ่ายไฟสูงเนี่ยมันจะเป็นคอยขั้นกลางด้วย MOSFET 2ตัวหรือว่าเป็น IC แล้วก็ไฟสูงแบบนี้ครับเดี๋ยวบัดกรีสาย ground นะครับเข้าไปก่อนนะครับที่ตำแหน่งของรูน็อตก็ได้นะครับเพราะจริงๆ เอาลบ in ลบเนี่ยมันเป็น ground เหมือนกันมันเชื่อมในกันหมดนะครับเราก็ใส่ไฟโยงเชื่อมกันเลยแล้วก็ไปเชื่อม ground ทีเดียวก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาบัดกรีด้าน ไฟ DC to DC converter ไฟต่ำกันหรือว่าตำแหน่งของคอยกันนะครับไฟแต่ละจุดก็สายสีเหลืองนะครับที่ผมจำเข้าไปก็ 1.2 ที่ผมปรับโมดูลไว้ 1.2 ผมก็จำเข้าไปบัดกรีเข้าไปตรงตำแหน่ง 4 ตำแหน่ง ที่เราเดากันไว้ตั้งแต่ทีแรกจำได้ใช่ไหมครับว่าอันนี้เป็นไฟเท่าไหร่อ่ะซ้ายสุดเป็นไฟ 1.2 ตรงกลางเป็น 1.8 แล้วก็ด้านขวาเป็นไฟ 3.3 แบบเนี้ยก็โยงให้ตรงนะครับแล้วก็ เอาคราวนี้ก็ไปเชื่อมต่อกับ external hard disk ตามปกตินะครับบล็อก external เรา ก็ไปเชื่อมจะได้วัดไฟได้ไงเชื่อมเข้าไปเสียบสาย USB นะครับแล้วก็วัดแรงดันไฟว่าโอเคไฟที่เราจำเข้าไปมีไฟ 1.2 1.8 3.3 ตรงเป๊ะไหมตามนั้นไหม ตอนนี้มันน่าจะ detect เจอแล้วด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เราวัดไฟเก็บก่อนเพื่อให้ความชัวร์ว่า เราปรับไฟได้ถูกต้องนะครับอันนี้ 1.2 โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็ 1.85 อันนี้ก็ 1.8 โวลต์แล้วก็อีกจุดจะเป็น 3.3 โวลต์พอเราจ่ายตรง SSD ก็ทำงานนะครับพอไฟ 3 ส่วนนี้เข้าไปที่ SSD นั่นเองทีนี้เราก็ไป detect กับ ส่วนของคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งว่ามัน detect เจอไหม format ได้ไหมถ่ายโอนข้อมูลได้ไหมแบบนี้เลยอันนี้ผมวัดแรงดันไฟทุกส่วนแล้วนะครับมันปกตินะไฟเข้าก็ประมาณ5โวลต์4โวลต์กว่าประมาณนั้นนะครับ วัดไฟ input แล้วก็ไฟ output ตรงแล้วนะครับเดี๋ยวเสียบเข้าบล็อก external hard disk ทดสอบกันเลยนะครับว่า มันใช้งานได้ไหม ซึ่งมันอาจจะเสียแค่ภาคจ่ายไฟแต่ ตัว SSD มันไม่ได้เสียไงครับ เพราะฉะนั้น เราก็แค่ซ่อมภาคจ่ายไฟหรือว่าแปลงโมดูลใส่เข้าไปดูซิว่ามัน detect เจอไหมนะครับ เดี๋ยวผมเสียบ external hard disk เข้าไปที่พอร์ต USB นะครับ แล้วก็ดูไฟสถานะว่า มันมีไฟติดแล้วกระพริบไหมโอเค อันนี้ detect เจอแล้วนะครับ detect เจอแล้วแต่บาง partition อาจจะเป็นขึ้นว่าให้ format เพราะอาจจะเป็น partition ของ Linux มานั้นนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปดู partition ที่มันเข้าไปดูได้นะครับ แล้วลอง copy ไฟล์ หรือว่า copy folder สักหนึ่งโฟลเดอร์ลองมาวางดูว่ามัน copy ไฟล์ได้ไหมแบบนี้นะครับ ถ้ามัน copy ไฟล์ได้โอเคโฟลเดอร์นี้มันว่างๆอยู่แล้วไม่มีอะไรลอง format ดูก็ได้นะครับ ตรง drive เนี่ย hard disk drive นี้ก็คือมีการแบ่ง partition ได้ มีการ format ได้อะไรได้ถ่ายโอนข้อมูลได้ ถือว่าโอเคครับ คือใช้งานได้ตามปกติเลย นี่คือลักษณะของการตรวจซ่อม SSD hard disk ในกรณีที่ว่าไฟไม่จ่ายครบ 3 ส่วนแบบนี้นะครับ หรือว่าไฟชุดใดชุดหนึ่งหาย เราสามารถที่จะ modify module ใส่เข้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลอง format ดูก่อนว่ามัน format ได้ไหมนะครับ ถ้า format ผ่านก็โอเคครับ อันนี้ผม ชื่อ label ไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ กด format เลย ดูซิว่าการ format ในผ่านไหมอ่ะ format ได้นะครับ format ได้ สร้าง partition ใหม่ได้ copy ไฟล์ได้ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ อ่ะวิธีการตรวจซ่อม SSD hard disk ในกรณีที่ว่าไฟจ่ายไม่ครบ หรือว่าไฟตัวนี้หายหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าไฟตก หรือว่าไฟไม่สมบูรณ์อะไรก็แล้วแต่เราสามารถตรวจซ่อมได้โดยการแปลงโมดูล DC to DC converter ใส่เข้าไปนะครับ